ถ้าหากเกิดเรื่องอะไรไม่คาดฝันกับปู่เฮยแล้วก็ข้าจะต้องแก้แค้นให้กับเขาอย่างแน่นอน ไม่ว่าพวกมันเหล่านั้นจะหนีไปที่ไหนข้าก็จะไม่ให้มันรอดไปได้แม้แต่คนเดียว โว้พี่สาวคนนี้ดูราวกับนางฟ้าเลย แต่เมื่อเอาจริงขึ้นมาก็เด็ดขาดไม่เบาเลยนะ พระราชวังต้าโจ หยวนเอ๋อ ฮือฮือสมแล้วที่เป็นหยวนเอ๋อของแม่ เปิดผนึกคำทำนายลับที่บรรพบุรุษทิ้งไว้ได้จริงๆ เจ้าเก่งกว่าพ่อของเจ้ามากนัก มาให้แม่กอดหน่อยเร็ว ถ้าท่านแม่หยวนเอ๋อของท่านจะหายใจไม่ออกแล้ว เอาละหยวนเอ๋อสามารถฝึกตนได้เป็นเรื่องที่ดีแล้ว เจ้าจะร้องไห้ทำไมกัน ฮึยังจะมาว่าข้าอีก ข้าไม่เชื่อหรอกว่าตอนที่ท่านรู้ครั้งแรกท่านจะไม่ร้องไห้นะ เออ แฮ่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  โอ้ แล้วสาวน้อยผู้ใส่ซื่อบริสุทธิ์คนนี้คือ เออ นี่คือสาวน้อยที่เคยช่วยเหลือหยวนเอ๋อในดินแดนแห่งโอกาสนะ ฉินอวี่เจ้าไปจัดการหาที่พักให้นางที หลังจากนี้ข้าจะอธิบายรายละเอียดให้เจ้าฟัง <laughs> สมกับเป็นผู้หญิงด้วยกันจริงๆ ฝ่าบาทท่านเจ้าเมืองฉูขอเข้าเฝ้าขอรับ ให้เข้ามา ถวายบังคมองค์ฝ่าบาทและองค์รัชทายาท เสด็จพ่อเช่นนั้นหยวนเอ๋อขอตัวก่อน ช้าก่อนเจ้าก็อยู่ด้วยเถิด อย่างไรเสียเจ้าก็เป็นถึงองค์รัชทายาทแห่งต้าโจก็ควรที่จะรับรู้เรื่องราวอะไรบ้างแล้ว ฉู่เทียนหยางเจ้าเมืองต้าโจและผู้อำนวยการสำนักเจีย ขุนพลคนสำคัญภายใต้โจชิง เข้าใจแล้วพะยะค่ะเสด็จพ่อ ท่านเจ้าเมืองลู่ท่านมีเรื่องอันใดจะกราบทูลอย่างนั้นหรือ โอ้ เรื่องนี้จะเริ่มจากตรงไหนดีนะ ฝ่าบาทตอนนี้ตำแหน่งเจ้าเมืองต้าโจของข้านั้นสั่นคลอนเต็มทีแล้ว สวีหงที่อยู่ข้างฉีอ๋อง และทำต่อหน้าราชวงศ์ต้าโจอย่างน่าไหว้หลังหลอก ตอนนี้กำลังจ้องตำแหน่งเจ้าเมืองของข้าตาเป็นมันเชียวละ สวีหงอย่างนั้นหรือที่เป็นรองเจ้าเมืองต้าโจใช่ไหม ฉีอ๋องนั้นหมายปองต้าโจมานานต้องการที่จะควบคุม ดังนั้นจึงค่อยๆกัดกินจากภายในอย่างช้าๆและลับๆ สวีหงคนนี้ก็คือคนที่เขาใช้สารพัดวิธีส่งเข้าไปเพื่อชิงตำแหน่งเจ้าเมือง ตอนนี้พวกนั้นมันเริ่มเคลื่อนไหวแล้วอย่างนั้นหรือ ฝ่าบาทตามข่าวที่ข้าได้มาอย่างลับๆ องค์ชายฉีเย่ในต้าโจฝู ได้ใช้สิ่งตอบแทนที่สูงอย่างมากต่อเนื่องเพื่อดึงตัวเหล่าศิษย์ที่โดดเด่นในต้าโจฟู่ไป แค่การสอบใหญ่ในครั้งนี้ศิษย์ที่สามารถติดสิบอันดับแรกมากกว่าครึ่งหนึ่งก็ถูกดึงตัวไปอยู่ฝั่งนั้นแล้ว เช่นนั้นความหมายของท่านเจ้าเมืองก็คือ หลังจากการสอบใหญ่ก็คือการสอบของสำนักสองปีที่ผ่านมาสำนักอี้ได้อันดับหนึ่งในการสอบสำนักมาสองครั้งแล้ว เราศิษย์เหล่านี้หลังจากผ่านการสอบครั้งใหญ่ก็จะเข้าไปอยู่ในสำนักอี้ของสวีหงโดยตรง กฎที่ฝ่าบาทได้ตั้งไว้ในตอนนั้นผู้อำนวยการสำนักใดที่สามารถได้อันดับหนึ่งในการสอบติดต่อกันสามปีก็จะสามารถคัดเลือกเจ้าเมืองได้ ถึงตอนนั้นที่ฉีอ๋องสามารถควบคุมต้าโจฝูได้ก็จะทำให้กองกำลังที่รอดูท่าทีอยู่มากมายนั้นคิดว่าราชวงศ์อ่อนแอและไม่สามารถต่อกรกับฉีอ๋องได้ ทันทีที่กองกำลังเหล่านั้นหันไปเข้ากับฉีอ๋อง นั่นแหละคือหายนะที่แท้จริงของพวกเราฝ่าบาท ไอ้เจ้าฉีอ๋องนี่ มันช่างระโมบโลภมากเสียจริง ช่างเป็นท่านอ๋องฉีที่มีความทะเยอทะยานเสียจริง การสอบคัดเลือกระดับเมืองเหลือเวลาอีกครึ่งปี ท่านเจ้าเมืองคิดว่าใครมีโอกาสมากที่สุดที่จะคว้าอันดับหนึ่งกัน ตอนนี้ฉีเย่ได้เปิดชีพจรทั้งหกแล้ว คนที่มีความหวังมากที่สุดก็คงจะเป็นเขา ฮือ ลูกชายทั้งสองของท่านอ๋องฉีนี่เป็นคนที่ยอดจริงๆ แต่ก็ใช่ว่าจะแน่นอนเสมอไปขอรับ เมืองต้าโจของเรายังมีคนที่มีความสามารถที่ยอดเยี่ยมกว่านี้อีก โอ้ แล้วคนผู้นั้นคือใครกันลือ ฝ่าบาทท่านยังทรงจำซูโหย่วเว่ยได้หรือไม่ โอ้ นางคือสาวน้อยคนนั้นที่เป็นเพื่อนของหยวนเอ๋อน่ะหรือ นี่เสด็จพ่อท่านเจ้าเมืองข้ากับโหย่วเว่ยเป็นแค่เพื่อนกันจริงๆ ฮ่าฮ่าฮ่า ตอนนี้นางได้เปิดชีพจรสามเส้นแล้ว เพียงแต่ว่าตอนนี้ชีเหยี่ยวก็กำลังเข้าหาซูเหยี่ยวเว่ยเหมือนกัน และพยายามดึงนางไปเป็นพวกด้วย ท่านเจ้าเมืองไม่ต้องเป็นห่วง ข้าและเหยี่ยวเว่ยจะต้องเข้าสำนักเจียได้อย่างแน่นอน ดีมากเลยขอรับ ถ้าหากองค์ชายสามารถช่วยดูแลนางได้ เช่นนั้นข้าก็จะช่วยอารุมอร่วยให้องค์ชายเข้าเรียนที่สำนักเจีย ดูเหมือนว่าท่านเจ้าเมืองจะคาดหวังในตัวซูเหยี่ยวเว่ยมากจริงๆ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องให้ท่านเจ้าเมืองลำบากใจจนต้องฝ่าฝืนกฎหรอก เพราะตอนนี้หยวนเอ๋อได้ปรากฏชีพจรทั้งแปดแล้วและสามารถฝึกตนได้แล้ว ยินดีด้วยฝ่าบาทและยินดีด้วยองค์ชาย เช่นนั้นสำนักเจียของข้าก็พร้อมจะต้อนรับองค์ชายทุกเมื่อขอรับ หลังจากยืนยันเรื่องของซูโหยวเว่ยแล้ว ชูเทียนหยางก็ดูจะวางใจลงเป็นอย่างมาก หลังจากพูดคุยเรื่องอื่นๆกับโจชิงอีกครั้ง หลังจากนั้นเขาก็ขอตัวลาจากไป และทันใดนั้นโจชิงก็ได้ลุกขึ้น และก็บอกกับโจหยวนว่า พรุ่งนี้ก็เตรียมตัวเริ่มฝึกได้เลยนะ ขอรับท่านพ่อ เช้าวันต่อมา อาหารต้นกำเนิด ปรุงจากวัตถุดิบที่อุดมไปด้วยพลังปราณของต้นกำเนิด มีประโยชน์อย่างยิ่งต่อการฝึกฝน ข้าวผลึกพิสูจน์ อาหารต้นกำเนิดระดับสอง สามารถปรับปรุงสภาพร่างกายเร่งความเร็วในการเปิดชีพจรได้ ซุปเก้าอสูร อาหารต้นกำเนิดระดับหนึ่ง ปรุงจากเนื้อของสัตว์อสูรต้นกำเนิดระดับหนึ่ง จำนวนเก้าชนิด ผสมผสานเข้าด้วยกันเป็นของบำรุงชั้นยอด หืม หอมจังเลย นี่นะหรือคืออาหารต้นกำเนิด รีบกินเร็วเข้า กินเสร็จแล้วก็เตรียมตัวไปฝึกฝน เหยาเหยาเองก็ลองชิมดูซิว่าถูกปากไหม งั้นข้าขอกินเลยนะขอรับ และทันใดนั้นโจหยวนก็ได้หยิบและนำอาหารเข้าปากไป หืม ความรู้สึกนี้ร่างกายราวกับเป็นเตาไฟ มีกระแสพลังร้อนระอุไหลเวียนไปทั่วร่างกายเลย เอ๋จะดื่มนี่ดีไหมนะ ฮะ ศิษย์พี่เหยาเหยา สัตว์เลี้ยงธรรมดากินไม่ได้หรอ สะเสด็จพ่อ ฮ่า หนุ่มสาวสมัยนี้เนี่ยนะ